สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มที่งานเลยนะคะ ตามเช่นเคยเกริ่นแล้วก็ต้องเริ่มที่งานก่อนเนาะ ในเดือนนี้ ทุกสาขาอาชีพ การงานมั่นคงแข็งแรงเป็นปึกแผ่นอย่างดีค่ะ นะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คุณ น่าจะกระยิมยิ้มย่องในความสำเร็จของคุณพอสมควร นะ ใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะพ่อค้าแม่ขายลูกค้าก็จะเข้าร้านมาเรื่อยๆ ไม่ได้มาลุมนะมาแบบเรื่อยๆนะคะถ้าเป็นทางออนไลน์ก็จะแพ็คส่งไปเรื่อยๆนะและมันก็ผล คือผลลัพธ์มันดีมาก ในเดือนนี้นะคะ ปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามามีแน่นอนในงานทุกประเภทมันมีอยู่แล้วเราเราต้องแก้ นะคะแต่คุณแก้ได้อยู่แล้วล่ะเนี่ยไพ่เก๋า ไพ่คนทำงานเก่งทั้งนั้นเก๋านะเนี่ย ก็ไม่น่าจะ ยากเกินไปสำหรับเดือนนี้ นะ ไปได้อย่าง อย่างอย่างโลดอะ ไปโลดอะนะ ก็ไม่ไม่ คือมันมีแต่เรื่องที่น่าชื่นมื่นมากกว่าแต่ตัวคุณหน้านิ่วคิ้วขมวดนะคะอ่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินการเงินของคุณโอเคมากเลยค่ะนะคุณมี จี เอ็ม Place คุณมีหกเหรียญ นะการเงินของคุณในเดือนนี้ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ มีเงินเข้ามาอย่างที่คุณพึงพอใจนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งต้องจัดสรรปันส่วนเก็บด้วยนะคะอย่าเอามาใช้จ่ายหมดนะ แยกเป็นส่วนให้ดีนี่ค่าใช้จ่ายอะไรนี่ค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้เก็บ นะจะคือถ้าทุกท่านที่เข้ามาดู คลิปบ่อยๆจะบอกจะบอกเกือบทุกคลิปเหมือนกันนะคะว่าให้ประหยัดและ จัดสรรปันส่วนเงินเอาไว้เก็บ นะคะเอาไว้ใช้ปีหกห้านั่นแหละ หกห้านี่แหละ อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องเปิดหน้าไพ่ดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลงคลิปแยกต่างหากนะคะอ่ะ ต่อไปเรื่องสุขภาพอืม สุขภาพในเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ รักษาหายนะคะแล้วก็ กินยาเข้าไปก็จะค่อยๆทุเลาลง นะคะไม่ว่าจะเป็นหวัดคัดจมูกหอบหืด บางท่านถึงเข้าโรงพยาบาลเลยนะ ไปรักษากับหมอเลยนะ อย่างนี้นะ แต่ก็รักษาหายไม่ไม่ ไม่น่าจะจะมีมีปัญหามากมายอะไรนะคะ แต่การไปหาหมอตรงนี้หมอนัดก็ก็ไปตามนัดนะคะ ต้องใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาหน่อย นะ ไปเองไม่ไหวก็ให้ลูกหลานไปส่ง ลูกหลานไปส่งไม่ได้ก็ขึ้นนะคะ สองแถววินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ นะคะ เนี่ยไปเองได้นะคะ ไปเองได้นะ เพราะว่าไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องล้มหมอนนอนเสื่อขนาดนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งเอ่อ New Normal การติดเชื้อโควิด ไพ่ไม่ดีขึ้นมานะคะ สองใบ เป็นเรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าละเลยหน้ากาก เว้นระยะห่าง ใส่เจลล้างมือ ติดตามข่าวสารของกระทรวงสาธารณสุขที่ได้ออกสื่อทุกรูปแบบนั้น นะคะว่าโควิดมันมีที่ไหนบ้าง เรา จะได้ไม่เผลอ ไม่ใช่ว่าเรา ออกจากบ้านไปตรงนี้นิดเดียวไม่ต้องเอาหน้ากากไปก็ได้ ไม่ใช่นะคะ ห้ามนะ นิดเดียวก็ไม่ได้ค่ะ นะ นิดเดียวก็ไม่ได้จริงๆ ถ้ามันติดอะมันง่ายมากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ มันเหมือนกับว่าเขาแบบไม่ค่อยดูแลตัวเองหรือเปล่า ทำไมมาเป็นขนาดนี้ เผลอค่ะ มันเผลอ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ คนเกิดวันพฤหัสบดีห้ามเผลอ มีไพ่ไม่ดีขึ้นมา เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ อืม ต่อไปเรามาดูเรื่องความรัก คนโสด คนโสดที่โสดมาโดยตลอด ยังไม่เคยมีแฟนเลย เดือนนี้ข้ามไปก่อนนะคะ เดือนนี้ข้ามไปก่อน ไม่ ยังไม่ต้องอ่า จีบเป็นแฟน คุยไปก่อนนะคะ ส่วนท่านที่เอ่อเคยมีแฟนมาแล้ว แต่ตอนนี้โสดแล้วเลิกกันแล้ว อยากให้คุณ พัก พักไปก่อน เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่า ถ้าหากคุณมีแฟนใหม่ในเดือนนี้ มันจะมีปัญหา เนาะ อย่างนี้นะ <laughs> ส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้วและมีแฟนเรียบร้อยแล้วนั้น <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติอยู่ ครอบครัวยังคงเป็นปึกแผ่นอยู่ ความรักยังคงดีอยู่ แต่มันมีเรื่องให้ทะเลาะกันไหม มีค่ะ ขอให้คุณอยู่ห่างกันนะคะ อย่าเวลามีเรื่องมีปากมีเสียงมีการขึ้นเสียงดังกันแล้วเนี่ย อยู่ให้ห่างกัน อย่าอยู่ใกล้กัน เพราะมีเกณฑ์การทำร้ายกัน มีการลงไม้ลงมือกัน อย่าให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นแล้ว มันจะเกิดขึ้นอีก และมันจะเป็นการเคยไม้เคยมือ มันจะเป็นไปตลอดชีวิต อย่าให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในเดือนนี้ สำหรับท่านที่มีคู่แล้ว นะ มันค่อนข้างหนักนะคะเนี่ย ความจริงก็คู่คุณก็ดีอยู่แล้วอะ ตัวคุณเองก็ดีเหมือนกันอะ คุณสามารถอ่าทำให้แฟนคุณเป็นที่เป็นคุณสามารถเป็นที่พึ่งของแฟนคุณได้อะนะคะ เพราะนั้น เอ่อ เรื่องการไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญ และเรื่องการที่เราทำให้แฟนเราไว้ใจเราก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะนะ เรื่องที่จะติดติงในหน้าไพ่นี้ อืม ก็คงจะเป็นเรื่องของคนมีคู่ที่พูดไป ระวังเรื่องการมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกัน ลงไม้ลงมือกัน อย่าให้มันเกิดขึ้น อยู่ห่างกันเข้าไว้ อยู่ในบ้านเดียวกันนั่นแหละ มีเรื่องกันได้ แต่อยู่คนละที่ อยู่อีกห้องนึงก็ได้ เนาะ อยู่กับลูกก็ได้เนี่ย นะคะ อืม ไป อีกอย่างหนึ่ง <coughs> ถ้าหากคุณมีปัญหา ที่มันคับอกคับใจอะไรบางอย่าง นะ ให้อ่า ปรึกษาลูกพี่ ปรึกษาเพื่อนร่วมงานที่มีอายุเยอะ ปรึกษาเพื่อนร่วมงานที่ทำงานอยู่ตรงนั้นมานาน พ่อแม่ก็ได้ เราต้องเอ่ยออกไป เราต้องพูดออกไปนะคะ จะได้ระบายออกมาบ้าง และอีกอย่างหนึ่ง คุณอาจจะได้อ่า อ่า เขาเรียกคำแนะนำที่คุณไม่คาดคิดว่า เออ มันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วย ทำได้ด้วยเหรอ อะไรอย่างนี้ นะ มันไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะแก้ไขปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ย ลองดู บางทีประสบการณ์ชีวิตเราไม่ถึงนะ คนที่เขามีอายุมากกว่าเราอ่ะ เขาผ่านเรื่องพวกนี้มาก่อนเราอ่ะ นะ ก็จะ ก็แนวทางเดิมนะคะ คือเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด นะ ปรึกษาดูนะคะ อย่าเก็บเอาไว้นะคะ แน่นอกแน่นใจอ่ะ ต้อง ต้องระบายค่ะ ต้องพูดออกมา อีกอย่างหนึ่งในเดือนนี้ คุณค่อนข้างหน้านิ่วคิ้วขมวดค่อนข้างเครียดนะคะ เครียด หน้านิ่วคิ้วขมวด แล้วก็ดูอึมครึม ดูซีเรียส ดูเก็บงำ ไม่ค่อยพูดจากับใคร อขอให้คุณแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่มีสีสันนะคะ ท่านหญิงก็ทาปากเป็นสีด้วยเปลี่ยนเป็นสีชมพู สีแดง สีส้ม สีส้มโอโรส อะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็เขียนคิ้วด้วยนะ เพราะสมัยนี้มันใส่หน้ากากต้องเขียนคิ้ว ผมหงอกก็ต้องย้อม ให้เป็นสี ที่เราไม่เคยย้อมนะคะ อ่า ประกายม่วง ประกายน้ำเงินอะไรก็ย้อมไปนะคะ เปลี่ยนให้มันดูสดใสขึ้นมา คือใส่สีสดใสเข้าไว้เพราะว่าคุณหน้ามุ่ย ในเดือนนี้คุณหน้ามุ่ย มันเป็นอะไรไม่รู้อะ มันเก็บกดไงไม่รู้ <laughs> ในเดือนนี้นะ ตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จึง จึงว่า เออ จึงอยากแนะนำว่า อ่า ให้คุณปรึกษาคน แล้วก็ได้เอ่ย สิ่งที่เราอัดอั้นตันใจออกมานะคะ จะส่งผลดีกับคุณในเดือนนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่างานกับเงินของคุณมาดี แต่มันกลับเป็นที่จิตใจของเราซะงั้นนะคะ อืม คิดว่าเดือนนี้คุณผ่านได้ ผ่านได้อย่างฉลุยเลยนะ แต่มันติดขัดตรงนี้นิดหน่อยเท่านั้นเอง ปรับนิดปรับหน่อยก็ได้แล้วนะคะ ผ่านโลดในเดือนนี้นะคะอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ